สวัสดีค่ะ Welcome to The White Lotus in Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกภาพหนึ่งนะคะ ที่คุณไมค์ไวท์ได้เห็นภาพนี้เมื่อท่านมาพักที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะคะ แล้วก็ได้ snap เอ่อภาพบางภาพนะคะ character ของภาพนี้เนี่ยไปใช้ใน title ของ The White Lotus Season สาม ภาพนี้ใช้เวลาวาดทั้งหมด สี่ เดือนนะคะ มีความยาว สิบเจ็ด เมตรนะคะ แล้วก็ยังมีอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่สำคัญมากเลย อยู่ที่ห้อง The Jim Thompson Suite ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะคะ ภาพนั้นก็จะเป็นภาพวาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นภาพวาดลายไทย ซึ่งสวยงามมากอย่างเช่นกันนะคะ มาตามรอย The White Lotus Season สาม กันนะคะ ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ